ถ้าคุณกำลังมองหาหนังสนุกๆอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งผ่านคลิปนี้ไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าคุณกำลังมองหาหนังสนุกๆดูช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่แล้วก็คลิปนี้มี สิบ หนังที่ไม่ควรพลาดมาแนะนำไปดูกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ดูน ภาคสอง ซึ่งในภาคนี้นั้นการผจญภัยในทะเลทรายดูนยังคงดำเนินต่อไป ภาคนี้พอล อาเทดิสกลับมาสืบทอด พลังและล้างแค้นเพื่อกอบกู้เผ่าพันธุ์ของเขา สำหรับใครเป็นสายหนัง สายแฟนตาซี ไซไฟ ห้ามพลาดเลยล่ะครับ เรื่องที่สอง The Marvel รวมพลังสามฮีโร่หญิงจาก Marvel พร้อมฉากแอคชั่นจัดเต็มทั้งกัปตัน Marvel มิสเตอร์ Marvel และโมนิก้าแลมโบต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องจักรวาลหนังที่ให้ความบันเทิงแบบไม่มีหยุดยั้งแน่นอน วองกาพบกับเรื่องราวในวัยหนุ่มของวิลลี่วองกา การเดินทางสู่โลกช็อกโกแลตมาพร้อมแฟนตาซีสุดเจ๋ง และนักแสดงทิโมธี ชลาเมสที่จะทำให้คุณต้องประทับใจในฉากต่างๆ เรื่องต่อไปที่จะมาแนะนำก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom Aquaman กลับมาอีกครั้งเพื่อปกป้องแอตแลนติกจากศัตรูคนใหม่ ภาคนี้นั้นมีการต่อสู้ใต้น้ำที่ตื่นตาตื่นใจและได้เจสันโมโมอามาสร้างความมันให้ทุกคนอีกครั้ง นโปเลโอเน่ เรื่องราวการขึ้นสู่จุดสูงสุดของจักรพรรดินโปเลโอเน่ ดิบูโอนาปาเต้ หนังประวัติศาสตร์เรื่องนี้เต็มไปด้วยการศึกษาและดราม่าที่เข้มข้นนำแสดงโดยวาคีนฟินิกซ์ที่แสดงบทนำได้อย่างทรงพลังและสมบทบาทเอามากๆ ในเรื่องต่อไป The Hunger Game ปฐมบทเกมล่าเกม หนัง prequel ของ Hunger Game ที่เล่าถึงการเริ่มต้นของเกมสุดโหดและการต่อสู้ที่มีผลกระทบต่ออนาคต เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับแฟนๆ ของซีรีส์นี้ อาไก่ยอดสายลับ หนังสายลับแนว comedy ที่ทั้งสนุกและมีฉากแอคชั่นสุดมัน นำแสดงโดยเฮนรี่ควิน และเรื่องนี้มีผู้กำกับชั้นนำอย่างกายริชชี่ สายหนังบู๊ไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ อวตาร สาม การเดินทางสู่แพนโดล่ากลับมาอีกครั้งในอวตาร สาม พร้อมกราฟิกและ ซี จี ที่สวยงาม เรื่องราวที่ยิ่งเข้มข้นขึ้น แฟนๆ ที่รอคอยโลกสีสันแห่งการผจญภัยใหม่ๆ ต้องห้ามพลาดเลยแหละครับสำหรับเรื่องนี้ Ghostbusters Firehouse ทีมล่าผีในยุคใหม่ กลับมาพร้อมกับภารกิจสุดสนุกในมหานครนิวยอร์กที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงหัวเราะ สนุกแน่นอนล่ะครับสำหรับคนที่รักหนังผีแนว comedy บอกเลยว่าห้ามพลาด เรื่องสุดท้ายที่จะมาแนะนำนี้ เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire การผจญภัยครั้งใหม่ที่ทั้ง Godzilla และ Kong ต้องร่วมมือกันต่อสู้กับภัยคุกคามครั้งใหญ่มาพร้อมกับฉากแอคชั่นสุดอลังการ ที่สาวกหนังสัตว์ประหลาดต้องห้ามพลาด และก็ครบทั้ง สิบ เรื่องแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องไหนก็มาปักหมุดรอดูให้สนุกกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ